สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เรานั่งคุยกันในบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าเรออกไปทำคลิปด้านนอกไม่ได้นะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ ฝนตกค่อนข้างจะหนักเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม และวันนี้นะคะเรก็จะมาอัปเดตนะคะ บุษเนื้อเยื่อรุ่นสองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็มาอยู่กับเรครบสองสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้เรก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับใครที่กำลังอยากเลี้ยงบุษเนื้อเยื่อหรือว่ากำลังแบบ คือใครที่มาดูคลิปของเรแล้วก็อยากรู้ว่าบุษเนื้อเยื่อที่เรซื้อมานะคะ เขาจะเป็นอย่างไรจะเลี้ยงรอดไหมนะคะ ก็ก็น่าจะมีคนคอยติดตามอยู่เนาะ เรก็จะพยายามมาอัปเดตให้ได้นะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ แล้วถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานของเรนะคะ ก็เป็นการย้ายกระถางนะคะ บุษเนื้อเยื่อรุ่นสองนั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งปัญหาก็เหมือนในคลิปเลยก็คือดินเขาแฉะนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ดูก็ไปตามดูได้ เป็นปัญหาที่เรเจอในระหว่างสัปดาห์นะคะ แล้วเรก็คือเรจะทำแยกนะคะ คือถ้าเรมารวมไว้ในคลิปเรมันจะยาวมากนะคะ เรกลัวทุกคนจะเบื่อนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องใดนะคะ ก็จะได้ไปดูเฉพาะเจาะจงไปเลยค่ะ อ่า และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการ อัปเดตนะคะว่าน้องบุษเนื้อเยื่อรุ่นที่สองที่มาอยู่กับเรนั้นนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะน้องที่ต้นเล็กที่สุดนะ ใครจำได้ไหม อยากรู้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร วันนี้เรจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องอ่าปัญหาที่เรพบในหนึ่งสัปดาห์แล้วเรมีการแก้ไขปัญหาของการเลี้ยงบุษเนื้อเยื่ออย่างไรนะคะ แล้วก็การปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ให้กับบุษเนื้อเยื่อนะคะ ที่เรซื้อมานะคะ ว่าเรมีวิธีการปรับสภาพอย่างไรนะคะ ซึ่ง เรเคยเล่าไปในประมาณ สองสาม คลิปนะว่าจากที่เรไปศึกษามานะคะ ก็คือการเลี้ยงบุษเนื้อเยื่อนั้นก่อนที่จะเลี้ยงแบบไม่ต้องอบอะเราต้องปรับให้เขาอะสามารถที่จะรับอากาศภายนอกได้ ถ้าเราเปิดเขามาเลยเขาอาจจะช็อกได้นะคะ แล้วมีบางท่านนะคะ เลี้ยงตอนนี้ต้นโตแล้วก็ยังไม่ได้เอาออกจากห้องอบเลยนะคะ ยังยังอบอยู่เลย แต่เรไม่ชอบนะคะ เรอยากให้เขาแบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ แล้วจากที่เรซื้อมานะคะ แล้วก็ คนขายเขาจะมีกระดาษแนะนำให้เรานะคะ ในเกือบทุกร้านเลยนะคะ ทุกคน ส่วนมากนะคะ อย่างเจ้าต้นเล็กก็ให้อบถึงแบบเกือบสองเดือนนะ แต่อันนั้นคือต้นเล็กเลยก็โอเคเลยก็ทำแต่เรก็เริ่มปรับสภาพเขาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่างในต้นของอืมอย่างในต้นใหญ่นะคะ สองต้นก็คือมิ้นท์ด่างกับฟูมิ้นท์ที่เป็นต้นใหญ่หน่อยนะคะ ก็มีคำแนะนำว่าให้อยู่ในห้องอบให้เราอบเลี้ยงแบบอบประมาณสองสัปดาห์นะคะ แต่ว่าเลเลี้ยงแค่หนึ่งสัปดาห์เลก็มาปรับสภาพเขาแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่ง ก็โอเคนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังซึ่ง เรได้เริ่มปรับสภาพเขาไปตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกันยาใครจำได้ไหมคะ ใครได้ดูบุษเนื้อเยื่อรุ่นสอง อี พี สองมาคะ ก็คือเรเล่าไว้แล้วนะว่าเรเริ่มปรับสภาพตั้งแต่วันนั้น เดี๋ยวเราไปอัปเดตในวันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะคะ วันที่สองนะคะของการปรับสภาพแวดล้อมของเขานะคะ ถ้าใครดู รุ่นสอง อี พี สอง ก็น่าจะพอทราบนะคะ ว่าเรเริ่มปรับสภาพเขาไปเมื่อเมื่อวันที่หนึ่งก็คือเมื่อวานนะคะทุกคน โดยการเริ่มปรับสภาพจากเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ก็คือเริ่มให้เขาอะได้รับอากาศ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ในช่วงแรกก็เปิดประมาณ สามชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วในทุกครั้งนะคะที่เรมาเช็คนะคะ เรก็จะ อะไรนะ เรก็จะตรวจดูความชื้นด้วยนะคะว่าความชื้นเขาเป็นอย่างไรนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะในทุกต้นของเรคือโอเคหมดนะคะ ทุกคนเห็นใบล่างสีใบข้างล่างสีซีๆนั่นไหมคะทุกคน เรก็คิดว่าเขา เรคิดว่าเรควรจะตัดเขาทิ้งนะ แต่เรไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ปัญหาเรื่องวัสดุปลูกหรือว่าอะไรหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยว เจ้าต้นเล็กก็ดูดีมากๆเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เรนะคะ เปิด ฝาอบแล้วก็เช็คความชื้น แล้วก็เช็คความผิดปกติของแต่ละต้นแล้ว ไม่ได้พบความผิดผิดปกติอะไรที่เราต้องแก้ไขเรก็ เอาฝาอบเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรอบไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเรก็มาดูนะคะ ลักษณะต้นเขาก็ยังโอเคอยู่ แล้วเรก็จะมาทำการ ตัดนะคะ ก็คือเปิดฝาอบเพิ่มเติมนะคะ โดยการตัด ตัดฝาที่เราครอบเนี่ยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ จากครั้งที่แล้วเราตัดเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะ เราก็จะมาตัดเพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเศษสองส่วนสี่นะคะ ถ้าใครเริ่มปรับสภาพแวดล้อมก็ให้ทำให้ได้ประมาณนี้ในทุกๆวันนะคะ ลองสังเกต ต้นของเราว่าเขารับได้ไหมนะคะ ทุกคน แต่เรมองว่าสองต้นนี้เขาต้นใหญ่แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เรรู้สึกว่ามัน มันก็ คือมันน่าจะเปิดได้แล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเขาโอเคกับอากาศข้างนอกมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีการสลดเลย อันนี้เลยตัดเพิ่มไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลยในต้นใหญ่ที่เราตัด ท่านี้ก็เช่นกันค่ะทุกคน เรก็จะตัดเพิ่มนะคะ ก็คือฝั่งตรงกันข้ามเลยนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วในวันพรุ่งนี้ก็ทำเช่นเดิมนะคะทุกคน ในส่วนของเจ้าต้นเล็กนะคะ ก็เรปรับสภาพนะคะ ตามคำแนะนำของเขาเลยก็คือใช้เข็มเจาะรูนะคะ ไปเรื่อยๆในแต่ละวันเลยนะคะ โดยเพิ่มจำนวนไปในแต่ละวันนะคะ แล้วเรนะคะก็ใช้เข็มนะคะ ได้เข็มที่ใช้เย็บผ้าเนี่ยค่ะ เจาะรูนะคะ เขาแนะนำให้เจาะวันละรูนะคะ เรก็เจาะไปสองรูเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคน หลังจากที่เรานะคะเพิ่มการปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ให้เขาได้รับสภาพแวดล้อมปกติเพิ่มขึ้นในแต่ละวันแล้วนะ เราก็อย่าลืมมาสังเกตอาการของเขาด้วยนะทุกคนว่าเขามีอาการผิดปกติหรือเปล่าค่ะ อย่างวันนี้เรมาเช็คแล้วเขาโอเคนะคะ เรก็ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราปรับเนี่ย ประมาณหลายชั่วโมงเลยค่ะ แล้วเรก็มาเก็บเขาตอนประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ การเก็บของเรก็คือเรจะครอบเขาปิดนะคะ โดยฝาปิดอีกทีนึงนะคะหนึ่งเลย เพราะว่าเรเลี้ยงข้างนอกนะคะ เรกลัวโดนฝนด้วยค่ะ ทุกคนก็ทำการปรับเข้าไปทีละเรื่อยๆประมาณนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เก็บปิดไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคน การปรับสภาพแวดล้อมวันที่สามค่ะทุกคน คือเรจะบอกทุกคนนะคะว่าเรก็ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านทั้งวันนะ แต่หาเวลาที่เราว่างนะคะ อยู่บ้านตอนไหนกลับมาจากบ้านตอนไหนก็มาเช็คนะคะ เรก็จะมาเปิดหนึ่งเลย เรจะดูนะคะ ลักษณะใบเขาผิดปกติหรือเปล่า ความชื้นของวัสดุเพาะนะคะ ทุกคนคะมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ย้ำเลยนะคะ เนื้อเยื่อนะคะเขาแบบ เอ่อคือรากเขาคือเขาแทบจะไม่มีรากนะ เอาจริงๆอ่ะวัสดุปลูก เพราะฉะนั้นต้องแบบสำคัญที่สุดนะ ต้องแบบความชื้นต้องพอดีนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เรก็เหมือนเดิมมาปรับสภาพเขานะคะ ก็เจาะรูไปเพิ่มอีกสองรูค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดแล้วน้องเขาโอเครับได้เนาะจากที่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่ที่เราเจาะรูเข้าไปสองรูเนาะ น้องเขายังสดใสอยู่เลยค่ะ แล้วเจ้าสองต้นใหญ่ก็เช่นเดิมนะคะ ทุกคน เรก็เพิ่มพื้นที่ในการปรับสภาพแวดล้อมเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เรจะ ทำอะไรลงไปเลยก็จะมาเช็คต้นไม้ของเรก่อนนะคะ ทุกคนดูสวยมากเลยเนาะ ลายเขาจัดจ้านมากเลยนะคะ แล้วทุกคนเห็นใบเหลืองๆข้างล่างสุดเลยไหม นั่นแหละค่ะ เรก็คิดว่าเรควรจะตัดออกนะทุกคน อันนี้แหละค่ะ ใบนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคตหรือเปล่านะ แต่ก็ตัดออกเหมือนใบเขาเหลืองเหมือนเขาหมดสภาพแล้วนะทุกคนนะ ก็ใช้กรรไกร คมๆนะคะ ทุกคนกรรไกรคมๆสะอาดสะอาดนะคะ กรรไกรต้องคมนะคะ ไม่งั้นจะทำให้ก้านใบเขาช้ำได้นะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เขายังสดใสอยู่ค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรก็ทำการเพิ่มพื้นที่ให้เขาได้รับสภาพแวดล้อมเหมือนเดิมค่ะ จากอ่า อะไรนะเศษหนึ่งส่วนสี่เศษสองส่วนสี่มา วันนี้ก็ตัดเพิ่มนะคะ ฝาแก้วตัดเพิ่มเลยค่ะทุกคน แต่ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เร ตัดนะคะ ทุกคนเรก็ตัดสินใจว่าเรจะเปิดแบบ ประมาณนี้เลยเรคิดว่าประมาณนี้เขาเรียกน่าจะเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เปิดฝาออกหมดเลยนะคะ แต่ก็ยังมี ขอบขอบอยู่นะคะ ก็ลองเลยค่ะ วัดดวงไปเลย เพราะว่ารู้สึกว่าต้นเขาใหญ่นะ รู้สึกว่าเหมือนเขาจะอยู่ได้แล้วนะ เอาจริงๆนะคะ แล้วในวันนี้นะคะ เรก็พบว่าวัสดุปลูกของเจ้ามิ้นด่างกับฟูลมิ้นต้นใหญ่ของเรมันแฉะเกินไปนะคะ น่าจะมาจากสาเหตุการรดน้ำของเรหรือเปล่า หรือว่าฝนที่ตกหนักหรือเปล่าเรไม่แน่ใจนะคะ ในวันนี้นะคะ เรก็เลยทำการเปลี่ยนกระถางเขานะคะ ทุกคนค่ะ คลิปเปลี่ยนกระถางเรทำให้ต่างหากแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากเปลี่ยนกระถางไปนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เรก็จะมาทำการนะคะเช็คนะคะว่า ต้นที่เราเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกไปเขามีอาการช็อกหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอาการขาดน้ำขาดความชื้น เพราะว่าถ้าขาดความชื้นจะทำให้เขา เอ่อเหี่ยวได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้านะคะ ที่เรมาเปิดเขานะคะ ทุกคนจะเป็นช่วงที่แดดเช้าเข้าพอดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แดดเช้าเข้าเป็นแสงอ่อนๆนะคะ สรุปนะคะ อาการของน้องเขาก็ดูดีทั้งสองต้นเลยนะคะ ยังไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยค่ะ ในส่วนของต้นเล็กก็เช่นเคยนะคะ เรก็จะมาเจาะรูเขานะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่มไปอีกสองรูค่ะทุกคน แล้วในส่วนของเจ้ามิ้นด่างกับฟูมิ้นต้นใหญ่นะคะ เรก็เปิดเขาไว้นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะเปิดจนถึงเย็นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้อาการน้องเขาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ก็คือประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ได้เปิดตั้งแต่เก้าโมงนะวันนี้นะคะ แล้วก็เปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทุกคน น้องเขาก็ยังดูสดใสนะคะ ทุกคนยังดูสดใสค่อนข้างจะมากเลยนะคะ แล้วเรก็จะมาทำการนะคะ ครอบเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เรกลัวอย่างเดียวนะคะ กลัวเรื่องฝนและพวกหอยทากนะคะ ทุกคนค่ะ หอยทากเขาชอบกินยอดอ่อนๆใบอ่อนๆนะคะ ก็การครอบก็ถือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นไหมร่องรอยนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนถึง เมื่อเช้านี้ก็ยังตกอยู่เลย อันนี้เป็นเก้าโมงเช้านะคะ นี่ไงผลดีที่เราครอบเขาไว้นะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เขาไม่ได้โดนฝนนะทุกคนนะ แต่เราก็ต้องมาเช็คความชื้นของเขานะ ชื้นอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แฉะนะ อ่า โอ๊ย เธอเป็นอะไร นี่ อ่า โอเคอยู่ค่ะทุกคน นี่นะคะ ในการเลี้ยงเนื้อเยื่อสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความชื้นนะคะทุกคน ถ้าความชื้นเยอะไปวัสดุแฉะจะทำให้ใบช้ำน้ำนะคะ รากเน่าและ ต้นก็อาจจะยุบนะคะ ถ้าน้ำน้อยไปใบจะร่วงนะคะ คนค่ะ อันนี้เป็นน้องคนเล็กค่ะ นี่นะคะ เรามาลุ้นใบใหม่กันนะคะทุกคน อัปเดตล่าสุดนะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนคะ วันนี้เรไม่ได้เอ่อเรเปิด เปิดน้องเขาแค่แบบแป๊บเดียวนะคะ พาทุกคนมาอัปเดตดีกว่านะคะทุกคน อันนี้คือฟูมินนะคะ อันนี้คือเจ้าฟูมินของเรนะคะ ใบล่างมีอาการเหลืองนิดหน่อยนะคะ ทุกคน อย่างนี้เรไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเขา ขาดน้ำหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว ก็เช่นเคยนะคะ เรก็จะมาเช็คความชื้นนะคะทุกคนค่ะ หรือว่าเป็นเพราะเขาเป็นใบล่าง อันนี้เจ้าน้อง มิ้นด่างค่ะ เป็นไงทุกคนสวยไหม สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน คือใบน้องเขายังโอเคอยู่ นะคะ มีใบซีดอยู่นะ อุ๊ยตายแล้ว จะเป็นอะไรไหมอ่ะ กลัวจัง นี่เป็นน้องคนเล็กของเรานะคะ ทุกคนค่ะ นี่เป็นน้องคนเล็ก เราก็มารอลุ้นใบใหม่ไปด้วยกันนะคะ เขายังโอเคอยู่นะคะทุกคน นี่นะ สรุปนะคะทุกคนตรงนี้บุษเนื้อเยื่อรุ่นที่สองของเรนะคะ เรก็ทำการปรับสภาพนะคะทุกคนค่ะ ก็คือเจ้าฟูมินและมินด่างต้นนี้ก็คือเปิดให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังอบในช่วงกลางคืนเพราะกลัวฝนนะคะทุกคนค่ะ เขาโอเคอยู่นะคะ ใบยังเด้งสวยอยู่นะคะ นี่สวยมากเลยเห็นไหมแล้วมาดูต้นเล็กกันค่ะ ต้นเล็กก็ยังโอเคอยู่ใบเด้งอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบข้อมูลที่เรนำมาฝากนะคะ และอยากให้เรมาอัปเดตบุษเนื้อเยื่อให้ต่อนะคะ ก็กดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เรต้องลาทุกคนไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับใครนะคะที่ลุ้นด่างอยู่นะคะ ก็ขอให้ด่างเยอะๆด่างจัดๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะ ใครสั่งไม้ออนไลน์ก็ขอให้ตรงปกตรงใจค่ะ คลิปนี้เรไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ